สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนค่ะ เมื่อกี้แม่อสมก็ลงคลิป ป่นปลาแดกไปเรียบร้อย โอ้ปลาแดกบองไปเรียบร้อยวันนี้มากินข้าววันนี้เรากำลังกินข้าวกันเจ๊ป่วงแล้วก็กินข้าวกับหยังก่อนมื้อนี้
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่านะคะ ส่วนปลาร้าบองเราได้ตั้งเยอะค่ะพี่น้องปุ่นปุ๊กบอกใหญ่ วันนี้แม่อสมสิกินกับข้าวเหนียว กับผัก บักม่วงน้อยพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงเล็ก
ม่วงเบา
มะม่วงเบา หลายอย่างผักเกษตรน้ำ สดๆข่าลวกพี่น้องข่าลวกเป็นชิ้นแหล่ๆจักหน่อยเพราะว่าน้องท้องแหล่เป็นผู้ลวก
มะม่วง ก็เลย
นะคะเนาะแล้วก็
ลวกลวกลวก
อิหยังก่อนนี่แม่ ผักอะไรกะ
ผักนอก
ผักหนอกที่เราได้จาก
เขาเรียกใบเขาเรียกบัวบก
บัวบก อะไรคะ
กระเทียมลวก
โอ้เกษตรลวก ทางปุ่นกินข้าวปุ้นนะคะทางปุ่นกินข้าวปุ้นอ่ะแม่อสมอขอซิมปลาแดก ปลาแดกบองหรือปลาร้าบองพี่น้อง ปลาแดกบองปลาร้าบองปลากระดีปลากระเดิดบ้านเฮา ทำให้แตก
ตาสิปิดคือกันไม่ได้ตา
ม่านตาเริ่มจะปิดแล้ว
ไปนอนเถอะ
ได้เข้าห้องน้ำก็ไม่เกียบงุบเลยตัว
นะ ตีเกือบตี 2ตื่นตี 4ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5:30เดี๋ยวพวกเราปลุกไปตี 4:30
อ้าว แซ่บแซ่บ
แต่ว่าบูฟ้าบูหมองยังโทรไป เพราะว่าบรรยากาศไทย หูอยู่ว่าเฮาไป
บ่ฮู้
บรรยากาศไทยฮู้อยู่ได้ว่าเฮาโทรไป
ตัวไปหาเธอบ่ฮู้ว่าอันไปอัน
ฮู้อยู่ว่าไปแต่โทรไปตัวเฮา
อืม
บรรยากาศไทย
โอ้
อันอยู่ไสนี่พะนะว่าสิชวนไปกินอันจังพะนะ แกว่ามื้ออื่นมื้ออื่นนะมื้ออื่นนะคันบ่เห็นอันจังเท็จ
เพิ่นปลุกเข้าเนี่ยแน่ตื่นไปเพิ่นบ่ทันลุกอยู่
ลวกข่าอ่อนเข้ากันครับพี่น้องกับ ปลาแดกบอง ยัง
ก็ทอนจากไส้บักบิว
อิหยัง คันข่อยมักเฒ่าเด้อแม่เอ้ย ปู่ข่อยอยู่บ้านบ่ยังล่ะ
ม่วงหน่อย
มาเด็กน้อย
เฮ็ดเสียงได้แม่
งานเจ้าคือบ่มากินข้าว
กินแล้ว
กินแล้วนะกินแล้ว
เฮ็ดเสียงคือเพื่อน
กินได้หึง
กินกับข้าวแล้ว เอาให้กับข้าว
เอายำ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 บักม่วงไหม ยำบักม่วง
ไม่ได้หรอกสมแห้ง อ้าว
กัดบักม่วงเร็ว
เป็นตอนเป็นตอนเลยค่ะปลา ข้าวตรง
มันก็บ่เข้ากันให้เนาะ
แซ่บ อืม อ๋อเฮ็ดเสียงหย่ำมาสิ
อีพวกอยากจะนั่งหย่ำข้างหลังเหรอเนาะ
แล้วจะซื้อไหม เอากินแบบ
มันใส่ ไม้มันไม้
ธรรมศาสตร์บัญชาเด้อพี่น้องเด้อเฮามา
ไม้มันใส่กับ Oppo บ่ได้
กินน้ำกัน มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องกับบองปลาแดกกับลวกข่า ลวกข่า
อ่านคอมเมนต์นั่น
หืม
อ่านคอมเมนต์เนี่ย
ตรงนี้ดูอ่านคอมเมนต์ อ๋อฮะอ๋อ
<laughs> จนรัสเซียสิ
อืม น้องสามอ่ะ จะยกแขนหลาย
อืม
ที่จะแล่ดำพะนะ บุหรี่ สามเลยค่ะอีลูกมันนะ
เดี๋ยวเจอข่อยบุหรี่คืนเมื่อวานข่อยบุหรี่เบิดวง
อืม
อืมติดงามนะ
แล้วบ่ได้ล้าง
ก็เสียน้ำลวกค่ะ
ล้างทำไม
ก็จะพาไปอย่างนี้เฮ็ดให้มันร้อนๆสะอาดสะอ้านนั่นกับใคร
หั่นตอนน้อยพวก หมูบางหั่นตอนใหญ่ ผัด หั่นคือหมูสามชั้นเป็นแผ่นแผ่น
มันบ่ลวกลวกจับกว่า
เอาปลาหมึกทอดกระเทียมก็บ่ไปกินบัดนี้
ใช่
เอากินมันคอมเมนต์ว่าตะกู น้ำข่อยอยู่บ่ได้กินดอกผัดกะเพราปลาหมึกนั่นน่ะ
คอมเมนต์
บ่กรอบดอกยายเราให้ใส่แป้งข้าวโพด
โอ้
ยายปวงเราบอกใส่แป้งข้าวโพด
ผู้ใดเฮ็ดสูตรผู้ใดบอกเฮ็ด
โอ้เผ็ด
อิ่มละ
แซ่บอีหลีปลาแดกบองแซ่บแซ่บ
เผ็ดจนปากซ่าเลย
ลืม มองกล้อง แล้วก็เสียน้ำลวกค่ะแซ่บ
รถออกตี 3 มาฮอดบ้าน 6 โมงเช้า หัวว่าซั่น
คนหลายบ่
เว้ย ประตูเข้านี่ แต่ว่าเอ๊ะ เปิดได้น้อยเดียว คนแน่นออกมาว่าซั่น ประตูจนสิเปิดบ่ได้ มีแต่คนถามหา
ถามหาฉันน่ะ ถามหาหยัง
ถามหาอันปลาแดกปากแดง เขาเจ้าสิซื้อ คนหลายหลาย มีแต่กะเทย
มีคนถามหาฉันเลยบ่ อีหลีเนี่ย
เพิ่นมีแต่คนถามว่า เอ้า เพิ่นออกไปอยู่วงไหนพะนะ
ระวังเลยแบบ
ข้อยก็เลยว่าไปอยู่อัน กับยายปวง ไปอยู่อัน
พัน
ร้อยเอ็ดเพชรใหม่
คณะเก่าตัวนี้
ทอดใหม่เด้อ สิกรอบเลย
อันนี้สั่นสิให้ซื้อแป้งมาบ่
มันก็สิทอดให้กิน
อันละแป้ง
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่เอิ้น
ทอดหยัง
เฮ็ดบ่เป็น
มันมีแป้งแล้วให้ ตอนแรกฉันสิว่าอยู่ว่าใส่แล้วว่าใส่โลดนะ ใส่ก็ใส่อยู่ ฉันก็ว่า
แป้งข้าวโพดมันเป็นแป้งทำให้มันเฉยๆ
แต่ก็เลยใส่ตามเราบอก แล้วก็ยังว่าอยู่ใส่เด็กพวกนี้เนาะ
เผ็ด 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 เผ็ด
ไปเดินเซฟวันเด้อ ดีกว่าเดินต้น ดีกว่าเดินนั่น ดีกว่าเดินประตูน้ำ ชุดเล่นตลกบักย่างหลาย เขาก็ว่าสิซื้อมาอยู่
เซเว่นของหลาย
ซื้อพร้อม
ยายปวงนั่งกินอะไรกันคะ
โอ้ย เผ็ดใกล้กันบ่ได้พี่น้อง เผ็ด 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 ใกล้กันบ่ได้ตอนนี้
ยายปวงทำไมท้องออกจัง ทองแหล่หน้าเหมือนตั๊กแตน
เดี๋ยวจะได้
ปาตังก้า ปุ๊กลุกสวยจังเลย เมื่อคืนทำไมปุ๊กลุกไม่ได้ไปมินิคอนเสิร์ต
ตอบแม่
ไม่ได้ไปช่าง ยายป่วงไม่ขายแตงโมอีกแล้วเหรอ
แต่โมบายแล้ว
แต่บัวบายอยู่ใส่ดอก
จังหวัดเนาะเขาคือขายอยู่
โอ้ยเผ็ด โอ้โห โอ้
ยายป่วงเป็นบ้าเหรอพะนะ ทองแหล่ ไหนบอกว่าชอบน้องการ์ตูนเอา
ตะกี้มาบักที่อย่างนี้มีหลักฐาน แน็ก
อะไร
ปาดกางเกงเข้าวินเลยลูก
ตะกี้คุยเอาไปเดี๋ยวบวงมันนี่ก็สิอิ่มมันจำเอาละบัดนี้
ฮะ ยงสุนทรภู่
เอายังก่อน
ก่อน
นั่งดึงก่อนออกก็เลยอย่างนี้นั่น
ตกเส้นเนี่ยปวดสีตับ
ทองแหล่ เป็นอะไรกันกับสาม เป็นแฟนกันค่ะ
ไม่ใช่แฟน มันก็เป็นคู่กัดนู่นทองแหลกกับต่อนู่น
อืม
แหลกกับต่อ
และการ์ตูน
แล้วนางว่าจะมาเคลมการ์ตูนทีนี้การ์ตูนไม่เล่นด้วย
อืม
นางก็เลยกลัวเสียหน้านาง นางก็เลยบอกว่านางไม่ได้รักการ์ตูน
นางรักใครบัดนี้
นางไม่รักใครเพราะไม่มีใครรัก
ดูจาก
ทองแหล่ ไม่ไปคอนเสิร์ตติ อ๋อ
บ่ไปเลยไปตัว
ทองแหล่มาแต่คอนเสิร์ตติเพิ่นดอก
กล่องบ่จับไปซื้อ
อิหยัง
กล่องบ่จับ
เขาบ่เห็น
บ่จับ
เขาบ่เห็นเด็กเขาเลยมาคอมเมนต์ถามอย่างเดียว
ปุ๊กลุกกินอิ่มแล้วเหรอขนาดกินอิ่มแล้วหน้าตายังสวยเลยเอา ปุ๊กลุกเป็นอะไรกับทัดครับ
ทัดแต่เนาะบัดนี้
ทัดอเมซอนนุ่นสะอาด
ทัดนะตะกัวทุ่งบ่
ลังกับปุ๊กลุกเป็นอะไรกันเนาะ
ยังความจริงเหรอแหล่กับทองแหล่กับต่อ แหล่กับต่อใช่
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ติดตาม
เฮ้ย ความจริงเหรอ แหล่กับต่อ
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ